อ่ะเป็นยังไงบ้างกับการกับการลงเจอกันสมัยพี่เอในมอรังสิตแล้วก็สมัยตอนนี้
ค่ะ ก็เออสำหรับตัวเองโอเคนะ ได้กลับไปย้อนดูแต่ทุนส่วนใหญ่คนจะทักรูปนั้นว่า
เออ
เหมือนมายูมาก
เออ
คนก็เลยบอกอุ๊ยเออแต่รูปนั้นคล้ายๆมายูก็รู้สึกว่า เออแสดงว่าแบบคือมายูเอ่อโตขึ้นมาก็อาจจะมาทางทางเราเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเพราะเราก็ลุ้นๆว่าเอ๊ะไปทางใครส่วนใหญ่ก็คนจะบอกไปทางคุณพ่ออะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็มาทางเราได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดในความพัฒนาการจริงก็คงเป็นพี่เอมากกว่าที่แบบว่ามีความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเยอะอะไรเงี้ยจริง ๆ คือมันก็รูปในสมัยก่อนมันก็ทำให้เราได้มองเห็นภาพอะไรอย่าง นอกจากภาพที่ความเปลี่ยนแปลง แต่มันเห็นถึงความผูกพัน แล้วก็มิตรภาพที่มันแบบมีมาเรื่อยๆ ไม่ได้หมายความว่าเราโอ้โหไม่มีแบบเป็นเพื่อนกันแล้วไม่แบบงอนกันบ้างหรืออะไรกันบ้างมันก็ต้องมีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังมีความผูกพันกันเสมอ ก็เหมือนกับมีสุขก็คุยกันมีทุกข์บ้างก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมีงอนกันบ้างส่วนใหญ่เมย์ไม่ค่อยมี ถ้างอนก็คู่เขา
เออ
อั้มกับพี่เออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นี้ค่ะ
เออ พี่เมย์รู้สึกไงว่าการที่พี่เอลงรูปนั้นเหมือนกันเป็นการพลีชีพอย่างหนึ่ง
พี่ก็คือมันเป็นรูปเก่าพี่เอคงอยากจะรู้ว่า แต่ก่อนเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาสวยไงเออเขาจริงๆเขามีแบบเขาเป็นคนลงอะไรแล้วเขาคิดอะไรของเขาเยอะเออ
เออ โอ้โห
อะไรนะคะไม่ปรึกษาเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยโดน unfollow ไงคะ
เออจริงๆพี่เมย์สงสัยไหมว่าทำไมพี่เอต้องสวยทุกวัน
เออ
เคยถามเขาไหมว่าเพราะเขาก็
ไม่ไม่ได้ถามแต่รู้เพราะว่ารู้จักกับเขามาตั้งแต่คือต้องบอกกันว่าเราเรียนกันด้วยกันที่มหาลัยตั้งแต่มหาลัยรังสิตนะคะแล้วก็เมย์เนี่ยรู้จักกับพี่เอมาก่อนอั้มอีกนะแล้วก็เห็นถึงพี่เอแบบหลายๆอย่างมากซึ่งก็รู้ว่าเขาก็มีความฝันเขามีความฝัน
ฝันว่า
เขาฝันหลายอย่างแล้วความฝันของเขาเนี่ยเป็นความฝันที่ต้องยอมรับนะคะว่าประสบความสำเร็จคือเขามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาจะต้องมีชื่อเสียง
เออ
ถึงตัวเขาไม่ได้มีชื่อเสียงแต่ว่าเขาจะต้องนำพาคนให้มีชื่อเสียงและวันนี้เมื่อเขามีชื่อเสียงเขาก็อยากรู้สึกว่าเขาก็อยากได้แบบได้ความสวยงามหรือได้ความแบบอยากมีอะไรที่โชว์เต็มที่เขาก็ทำเขาก็เลยแบบว่าออกมาสวยทุกวันในเมื่อแบบว่าเออเราก็แก่แล้วอายุเขาก็พี่เอนี่ก็น่าจะแบบปาเข้าไปเกือบเกือบเลขห้าขายซะเลยเกือบเกือบเลขห้า
เออเออ
แสดง
ก็เขาคงอยากจะแบบโอ้ยฉันจะได้สวยเดี๋ยวนี้เขาก็สวยดูดีดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเขาก็เลยโชว์ประมาณเนี้ยค่ะ
คือตรงตามที่เขาฝันหมดทุกอย่างเลยไหมครับพี่เมย์
จริงๆมองว่าเขาอะน่าจะชีวิตเขาน่าจะ complete แล้วนะอันนี้พูดจริงๆเขาน่าจะ
อืม
complete เพราะว่าตรงตามที่ฝันอีกทีฝันนะเขาก็คงแบบตัวเขาเองคิดว่าน่าจะโอเคละแต่อย่างอื่นก็คงจะฝันถึงอยากจะให้เพื่อนได้ ได้แบบทุกๆคนได้ประสบความเราเนอะไม่ว่าพี่เอหรอกตัวเราเองก็เหมือนกันอยากให้เพื่อนประสบความสำเร็จอยากให้เพื่อนดีมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวเอ่ออะไรยังไงหรือคนนั้นคนนี้หรือแม้แต่พี่เอเขาก็มีหลานเขาก็คงอยากจะให้ไปถึงตอนนี้เรามองไปข้างหน้าเหมือนกันน่ะจุดหมายของของตัวเมย์ในเราโตขึ้นเราก็เริ่มมองแบบตัวเราโอเคละเราก็เริ่มมองไปถึงเพื่อนคนรอบข้างเริ่มเผื่อแผ่ความสุขหรือมิตรภาพต่างๆอยากให้เออเพื่อนเป็นยังไงหรือหน่อยเราจะนึกถึงลูกลูกเราจะเป็นยังไงต่อเงี้ยเราก็จะเริ่มมองอะไรที่เป็นเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งด้วยพอเราอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะจริงๆด้วยความที่พี่เมย์เป็นคนกลางเนี้ยเคยเห็นเขางอนกันจริงจังไหม
โอ้ยเขาก็ด่ากันประจำค่ะ
ด่ากันเลยเหรอพี่เมย์
โอ้ยเขาก็ต่อหน้ากันเลยค่ะบางทีก็แง่งแง่งแง่งกันอยู่สองคนแง่งแง่งก็พูดตรงตรงตรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างอ้ำอ่ะเป็นคนตรงๆอยู่แล้วก็มีอะไรก็พี่เอพี่เอพี่เอก็ว่ากันตรงๆไม่ไม่ไม่ได้มีแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอย่างอย่างเงี้ยที่อ่าแต่ก็งงมากทำไมทำไมนักข่าวเร็วแบบงงตรงที่ว่า
ทำไมรู้
เออทำไมเขาเขาดูกันยังไงเหรอเขาดูกันยังไงเหรอ unfollow
เลย unfollow คือไป search ได้
ไม่เพราะว่าเพราะว่าในเพจของอ้ำอ่ะที่เป็นแฟนคลับอ่ะเขามา
หรอ เออ เอออะไรอย่างเงี้ยมีการรู้เนี่ยว่าอันเอิญแต่ว่าไอ้เรื่องอันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าพวกเราอะรู้กันอยู่แล้วเพราะอ้ำก็พูดพูดเลยในกลุ่มเพื่อนว่าฉันอันเธอแล้วนะฉันรำคาญ
<laughs> จริงเหรอ
บอก
จร
แจ้งให้ทราบเลยเหริ
ได้
ง
อ
คือจริงๆก็คือฉันอันเธอฉันอันฉันอันนะอย่างงี้คือเขาก็พูดตรงๆคือเราไม่ได้ไม่ไม่ทะเลาะกันนะไม่ได้ทะเลาะกันก็จะรู้กันทุกคนอ๋อ unfollow อย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่า
อีกแล้ว
unfollow แล้วจ้าอะไรอารมณ์เนี้ย
พี่อ้ำเขาให้
เออ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู
เออ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรครับพี่เมย์ตอนตอนที่พี่อ้ำอันพี่เออะ
ก่อนน่าจะรอดู ค่ะ
เขามีเหตุผลไหมว่า
เขาให้เหตุผลว่าอะไรฮะ
ก็เขาเขาเป็นคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าลงอะไรรูปอะไรเยอะๆเยอะเกินอ่ะคือเขาอ้ำมาเป็นคนตามเพื่อนไม่เยอะ
เออ
อ่า
อ่าแล้วเขาเป็นคนนิดนึง
ออกไป search
นะเป็นคนขี้เกียจเวลาเลื่อนแล้วอะไรที่มันรู้สึกขัดตา
เจอฟีดเจอเจอ
ก็ก็จะแบบว่าเหมือนกับขี้เกียจหน้าฟีดขี้เกียจขี้เกียจเลื่อนเยอะเขาบอกฉันเลยอันซะเลย
อ่าแล้วอย่างของพี่เมย์มันมีผลไหมกับการที่พี่เอเขาผ่านหลายแอปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าสูงยาว
จริงๆอ่ะพยายามหนีมาพักหนึ่ง
หนี
เอาจริงๆจริงๆหนีที่จะไม่อยากมีขายาว
เออ
แล้วพอรู้สึกแบบทำไมอ่ะไม่เข้าใจตอนแรกทำไมต้องขายาวแต่แบบล่าสุดได้เจอพี่เอ
เอาพี่กันถาม
แล้วพี่เอเขาก็บอกว่าน้องเมย์พี่ขอขายาวนะเอาเอาละฉันต้องเจอขายาวแล้วแหละก็เลยบอกว่าไหนๆก็ไหนๆละเราต้องทำขายาวออกมาให้ดีที่สุด
เออ
ก็ตั้งใจทำขายาวค่ะก็แบบเดินเอาพี่เอเดินอย่างนี้เหรอโอเคได้เดินอย่างนี้ใช่ไหมโอเคอย่างนี้ใช่ไหมหมุนอย่างนี้เหรอแต่จริงเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยตายแล้วฉันต้องมาเจอขายาวแบบนี้แบบคือจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบอะไรอย่างนี้เท่า
เออ
เออ
ไหร่หรือแบบอะไรเท่าไหร่แนวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเดี๋ยวนี้พออะไรมากขึ้นเราก็จะลงรูปน้อยลงหรืออะไรน้อยลงมันเหมือนหลายๆอย่างเราภารกิจเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจออย่างงี้ก็เออแต่พอพอจบขายาวไปเสร็จพี่เอลงก็บอกพี่ว่าเออสนุกดีนะพี่เอเริ่มรู้สึกติดใจแล้ว
แสดงว่าเพื่อนทุกคนโดนหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
เออ
ก็โดนกันหมดนะเออไม่รู้อ้ำโดนยัง
ก็น่าจะเหลือพี่เมย์คนเดียวที่หนีมาได้ถึงตอนเนี้ย
ใช่ไหมเออใช่รู้สึกจะแบบว่าหนีหนีมากลัวกลัวขายาวมากเลยอ่ะ
เออ